รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เหน็ดเหนื่อยจากการงานนานๆได้พักลืมความวุ่นวายสักหน่อย ถ้าหากว่ามีเธอคงดีไม่น้อย
นี่ไงคะน้องโฟบอกแล้วใช่ไหมคะว่าจะพามาเที่ยวที่มาที่เดียวเนี่ยได้เที่ยวถึงสองจังหวัดพร้อมกันเลยทีเดียว ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
คลองสวนตลาดร้อยปีค่ะ
คลองสวนตลาดร้อยปีทำไมถึงรู้จักที่นี่ครับ
ใช่ค่ะ ก็พอดีว่ามีญาติอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหม
มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
งั้นวันนี้น้องโฟพาชัยเที่ยว กันดีกว่าไหม
โอเคโอเคได้
แต่อย่างที่บอกไปเนี่ยวันนี้มาถึงที่นี่เนี่ยเราได้เที่ยวพร้อมกันถึงสองจังหวัดเลยเพราะว่าด้านนี้เนี่ยนะครับก็คือจังหวัดสมุทรปราการส่วนด้านนี้ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรา
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
น้องโฟอยู่ฉะเชิงเทราชัยอยู่สมุทรปราการอย่างนี้เลย
อยู่ด้วยกันได้ไหม
แต่ว่าเสน่ห์ที่มากกว่านั้นนะครับความที่เขาอนุรักษ์เอาความดั้งเดิมวิถีชาวบ้านตั้งแต่สมัยหลายสิบปีที่ผ่านมาก็คือจะเห็นเป็นสภาพอย่างนี้มาตลอด
รัชกาลที่ห้าใช่ ใช่
ยังเก็บอนุรักษ์เอาไว้แต่เขาบอกว่า
ใช่ ว่า
มาที่ตลาดคลองสวนร้อยปีแล้วเนี่ยขาดไม่ได้อยู่อย่างหนึ่งเลย
อะไรคะ
ถ้าไม่ไปที่นี่เนี่ยถือว่ามาไม่ถึงที่ตลาดคลองสวนร้อยปี
อ่าฮะ
ตลาดคลองสวนนั่นนะครับมีของกินให้เลือกทานหลายอย่างครับแต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือฮ่อยจ๊อซึ่งถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่อย่างของร้านฮ่อยจ๊อนฤมลนี้มีให้เลือกทานหลายไส้แต่ที่พิเศษสุดอร่อยสุดก็ต้องนี่เลยครับฮ่อยจ๊อซุปเปอร์กรรเชียงปู
อ่ะเอาไว้พี่พี่เขาทำอะไรอยู่
หืม
เข้าไปดูได้ไหม
เออ
พี่จ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เออกำลังทำหอยจ๊อค่ะ
แม่ มาได้จังหวะพอดีขนาดนี้เขาเรียกว่าลาภปากนะสิครับ <laughs> ได้เห็นกันตั้งแต่การเตรียมส่วนผสมของฮ่อยจ๊อซุปเปอร์กรรเชียงปูซึ่งใช้ทั้งเนื้อปูและกรรเชียงปูครับโดยผสมแห้วบดกับมันหมูให้เข้ากันดีก่อนแล้วค่อยตามด้วยไข่ไก่แป้งสาลีต้นหอมปรุงรสด้วยพริกไทยเกลือ และสุดท้ายก็คือเนื้อปูที่พี่นฤมลใส่แบบไม่ยั้งจริงๆครับทีนี้ก็คลุกเคล้าจนเป็นเนื้อเดียวกันนำมาวางเรียงบนแผ่นเต้าหู้แล้วทำร่องตรงกลางวางกรรเชียงปูลงไปให้แน่นเพื่อความอร่อยเข้าถึงรสชาติของฮ่อยจ๊อซุปเปอร์กรรเชียงปูแท้ๆทุกคำเลยแหละครับ
อ่าวางก้อน
เราทำร่องใหญ่นิดนึง
ค่ะ
นี่ไม่ได้กะใส่เป็นกันเชียงนี่กะใส่เป็นตัวเลยนะเนี่ย
เก่งมาก
เต็มตัวเลย
มันดูอ้วนพีมากเลยป่ะเนี่ย
เพราะว่ามันใหญ่มากอะ
ใหญ่เกินป่ะ
<chuckles>
คำใหญ่จริงๆเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วมันใหญ่มาก
มาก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 
เออคือว่าเห็นฝีมือการห่อของคุณชายกับคุณโฟแล้วผมขอจองชิ้นที่คุณพี่นฤมลห่อไว้ดีกว่านะครับ แต่กรรมวิธียังไม่หมดแค่นี้ห่อเสร็จแล้วก็ต้องนำไปนึ่งประมาณสิบนาทีหรือจนกว่าจะสุกดีแล้วก็นำไปทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดอีกครั้งหนึ่งครับ
พี่นฤมลครับ เรื่องห่อนี่ต้องให้น้องโฟแต่เรื่องทอดนี่ขอชาย
ค่ะ ถนัดใช่ไหมคะ
ขอชาย <laughs> น้ำมันแบบท่วมๆเลยฮะ
ค่ะ เป็นไงคะอร่อยไหม
ปูแน่นมาก
<laughs> นี่มันแน่นมากเลยนะเนี่ย เนื้อปูล้วนๆเลย อร่อยมาก
ๆอือหือ
เคี้ยวไปทุกอือหืออย่างเดียวเลยใช่ไหม
แน่นปากมากเลย
แน่นปากมากนี่ท่าทางหิวจริงๆนะเนี่ย <laughs> วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับพี่นฤมลมาให้เคล็ดลับดีๆไปนี่ถ้ามีเวลานี่ได้กลับไปทำที่บ้านด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้ได้ชิมของอร่อยเต็มไปหมดเลยแต่ว่าตอนนี้ยังเหลือนี่อีกยังไม่ได้ชิมเลยข้าวผัด
โอเค
เป็นไงคะสบายใจยังให้จอยไม่ต้องทำเองละ
สบายใจค่ะน่าทานมาก
น่าทานนะว่างๆต้องลองแวะไป
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับถ้ามีเวลาว่างวันหยุดแบบนี้เนี่ยนะครับลองไปเที่ยวที่ตลาดคลองสวนนะครับไปทานฮ่อยจ๊อของที่ร้านพี่นฤมลก็ได้หรือว่าตลาดทั้งตลาดเนี่ยจริงๆแล้วมีอะไรให้เที่ยวเยอะมากเลยเนาะ
ค่ะ อร่อยๆเยอะมากใช่ค่ะ
ไปซื้อทองก็ได้นะร้านเขา
ซื้อทองร้านอาอีก็ได้ค่ะ
ส่วนวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะครับอย่าลืมกลับมาเจอกับอิ่มละไมได้ใหม่นะครับอาทิตย์หน้าเวลาเดิม
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางช่องสามนะครับส่วนวันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้วไปก่อนละกันครับสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ
สุขใจทุกครั้งเมื่อได้ไปเมื่อได้เดินทาง
ชิมได้
แหมเกรงใจจังเลยช้อนอยู่นี่เลย
โอ้ แหมไวมากเลยอ๋อนี่ช้อน
อ๋อ แม่มันรู้ว่ามาสองคน
นั่งกินลงกับเธอไม่มีความสุขใด
ตัด ค่ะ
โฟตัดไม่ขาดอ่ะ
อ้าว
ตัดไม่ขาดนี่ก็มีเยื่อใยอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีเยื่อใยอืม
อ๋อต้องกินคำอย่างนี้เองถึงจะได้เป็นพิธีกรรายการโอเคได้